ฮิซบุลเลาะห์งัดขีปนาวุธอิหร่านถล่มเทลอาวีฟวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สถานการณ์ร้อนระอุในตะวันออกกลางยังไม่ได้สงบนะคะ สวนทางคำสัญญาของโดนัลด์ทรัมป์ที่ว่าจะยุติสงครามสร้างสันติภาพในจุดว่าไฟต่างๆทั่วโลกเมื่อเขาได้เป็นประธานาธิบดี และเขาจะเดินหน้า The America Great Again ทางฝ่ายกลุ่มต่อต้านโดยฮิซบุลเลาะห์แห่งเลบานอนออกมาเคลื่อนไหวต้อนรับว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่ที่จริงคือคนเก่าที่กลับมารั้งตำแหน่งใหม่ของสหรัฐทรัมป์เข้ามาก็อาจเปิดเกมใหม่แต่เป้าหมายของสหรัฐไม่มีทางเปลี่ยนแปลงค่ะยังคงเหมือนเดิมแน่นอนไม่มีทางที่ทรัมป์จะบริหารงานสวนทางผลประโยชน์ของกลุ่มชนชั้นสูงที่กุมบังเหียนอยู่เบื้องหลังรัฐบาลสหรัฐมาโดยตลอดทำไม่ได้หรอกค่ะหากทำอาจจะมีสภาพเหมือนที่เมดเวเดฟฟันธงไว้ว่าจะถูก assassination ถูกลอบสังหาร แม้แต่คำขวัญของสองประเทศนะคะ คู่หูจริงๆสหรัฐกับอิสราเอลสอดคล้องกันซะจริงๆสหรัฐชูเป้าหมาย The America Great Again ส่วนอิสราเอลทำสงครามก็เพื่อจัดตั้งรัฐอิสราเอลอย่างสมบูรณ์ในนาม The Greater Israel เห็นไหมคะ เข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยเลยฮิซบุลเลาะห์จัดหนักค่ะต้อนรับทรัมป์เลยหวนคืนบัลลังก์อินทรีใช่ไหมจัดหนักขีปนาวุธตัวใหม่โจมตีฐานทัพทหารในเทลอาวีฟประกาศใช้ขีปนาวุธญิฮาดสองครั้งแรกโจมตีสนามบินเบนกุเรียนใช้ขีปนาวุธฟาเตหนึ่งหนึ่งศูนย์โจมตีหนักทั้งทางตอนเหนือและเทลอาวีฟด้วยฟาเตหนึ่งหนึ่งศูนย์นี่ล่ะค่ะใครๆก็รู้ว่าคือขีปนาวุธของอิหร่านกองกำลังต่อต้านแห่งเลบานอนฮิซบุลเลาะห์นั่นแหละยิงขีปนาวุธฟาเตหนึ่งหนึ่งศูนย์หลายลำไปที่ฐานทัพทหารริฟินซึ่งนำร่องด้วยการยิงชุดหนึ่งทำลายระบบป้องกันภัยทางอากาศล่อค่ะล่อล่อทุบไอออนโดมโดนอีกก่อนจะปล่อยตามมาอีกหลายชุดซึ่งอิสราเอลรายงานว่ามีเสียงระเบิดห้าครั้งที่ฐานทัพในเมืองเทลอาวีฟและรอบๆสนามบินเบนกุเรียนอีกกว่าห้าครั้งคนก็มองว่าอุ้ยอย่างนี้ไม่ตายหนักเหรอที่เบนกุเรียนสนามบินเบนกุเรียนปิดทำการเจ็ดเดือนค่ะแต่จริงๆวิดีโอที่ฮิซบุลเลาะห์เผยแพร่เนี่ยไม่ได้ลงตรงๆสนามบินกุเรียนนะคะรอบๆฐานทัพใหญ่เรฟินเป็นฐานทัพใหญ่ทางตะวันออกเฉียงใต้ ของเทลอาวีฟนะคะอยู่ทางใต้ของสนามบินที่ใหญ่ที่สุดของอิสราเอลก็คือเบนกูเรียนนั่นแหละที่โดนหนักก็คือฐานทัพทหารที่อยู่ใต้สนามบินน่ะรอบๆอื่นสนามบินแต่ไม่ได้ยิงตรงลงที่สนามบินในระหว่างโจมตีแน่นอนไซเรนดังทั่วบริเวณชุมชนเมืองในเขตมหานครกัชดันสะเก็ดระเบิดจากจรวดลูกหนึ่งทำลายรถยนต์คือไม่ได้ยิงตรงๆนะคะแต่สะเก็ดระเบิดอะที่โจมตีไปที่ฐานทัพอะโดน รถยนต์ไม่แน่ใจเพราะไม่มีรายงานว่ามีพลเรือนเสียชีวิตหรือเปล่าจรวดอีกลูกหนึ่งพุ่งชนลานจอดรถที่สนามบินเบนกูเรียนโดนรอบๆไม่โดนกลางสนามบินแต่ก็เฉียวเฉียวลานจอดรถนะคะฐานทัพสริฟินเนี่ยเป็นที่ตั้งของค่ายฝึกอบรมโรงเรียนทหารหน่วยโฆษกทหารเป็นฐานทัพขนาดใหญ่มากเลยนะตั้งอยู่ห่างจากชายแดนเลบานอนเอ่อไปทางใต้ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตรนั่นก็คือขีปนาวุธฟาเต อยู่ในพิสัยไกลยิงถึงสบายสบายปฏิบัติการนี้ฮิซบุลเลาะห์บอกว่าคือปฏิบัติการไคบาเป็นส่วนหนึ่งของไคบาเขาจัดไคบามาหลายรอบแล้วนะคะเป็นซีรีส์ซีรีส์ตอบโต้การรุกรานอิสราเอลที่สังหารพลเรือนและผู้บังคับบัญชาทางทหารของฮิซบุลเลาะห์ในเลบานอนในวันเดียวกันกองทัพอากาศไร้คนขับหรือกองทัพอากาศโดรนนะนะคะของฮิซบุลเลาะห์เปิดฉากโจมตีด้วยโดรนไปสามรอบอันนี้แยกกันจากที่โจมตีเทลอาวีฟนะคะค่ายบิลูฐานทัพที่ทำหน้าที่เป็นสำนักงานใหญ่ของกองพลสำรองที่ห้าสิบห้ากองพลร่มที่เก้าสิบแปดรวมทั้งหน่วยอื่นๆทางทหารด้วยฐานทัพนี้อยู่ทางเหนือของฐานทัพอากาศเทลนอฟที่กุชดานอยู่ห่างจากเทลอาวีฟไม่มากนะคะครั้งที่สองจัดไปอีกโดรนเหมือนกันเซตนี้ใช้ทัพโดรนนะคะล็อกเป้าฐานทัพเรือสเตลล่ามาริสติดตั้งฮาร์ดแวร์สำหรับตรวจสอบและตรวจจับการเคลื่อนไหวบนทะเลชายฝั่งทางตอนเหนือติดอิสราเอลสื่อทหารยังรายงานอีกว่างานนี้พังยับค่ะฐานทัพเรือนี้เพราะว่ายิงโดรนนั้นแม่นยำครั้งที่สามมุ่งเป้าไปที่ฐานทัพเรือไฮฟาแถมค่ะแถมไฮฟานี่เป็นเป้าหมายหลักเลยฮิซบุลเลาะห์บอกแล้วยังไงก็จะต้องถล่มทำลายให้จมดินให้หมด วันนี้ก็จัดไปอีกคราวนี้เยี่ยมไปที่กองเรือดำน้ำไซเตตเจ็ด กองเรือรบติดขีปนาวุธไซเตตสามตลอดจนหน่วยอื่นๆของกองทัพเรืออิสราเอลคือก่อนหน้านี้ที่นัสรอยังไม่เสียชีวิตให้นกฮุดฮุดมาบอกแล้วนะฉันจะยิงเธอที่ไหนบ้างที่ไหนบ้างวันนี้ไล่เลียงยิงตามที่โดรนลาดตระเวนนกฮุดฮุดของฮิซบุลเลาะห์มาบอกคราวนี้จัดไปเลย แถวกองเรือดำน้ำแถมกองเรือรบนอกจากนี้เขายังบอกอีกนะคะว่าฟาเต หรือจะบอกว่าเป็นขีปนาวุธ Conqueror หนึ่งหนึ่งศูนย์ เป็นขีปนาวุธแบบพื้นสู่พื้นที่มีพิสัยยิงแม่นยำมาก สามารถโจมตีเป้าหมายด้วยความแม่นยำ สิบ เมตร คือเอ่อไม่หลุด สิบ เมตรอะออกจากจุดเป้าหมายตรงกลาง ได้เข้าสู่สมรภูมิแล้ว จัดแล้วไงคะ ประกาศว่ามาแล้วมาแล้ว ขีปนาวุธฟาเต วงเล็บใครๆก็รู้ว่านี่ของอิหร่าน ต้นทางฉบับ original ผลิตโดยอิหร่านค่ะ ข้อสังเกตที่บอกว่าอันนี้แหละผิดผลิตโดยอาวุธอิหร่านปกติจะหนีบๆนะคะ แต่ครั้งนี้โชว์ เสยคางทรัมป์กับอิสราเอลเลย ไม่ต้องเล่นหลายบทมาก ยังไงก็ลุยต่อ และครั้งนี้ต้อนรับทรัมป์ด้วยขีปนาวุธอิหร่าน จี๊ดไหม จี๊ดมาก ขีปนาวุธตัวนี้มีความเร็วสามมัคนั่นหมายความว่าเป็น supersonic ไม่ถึง hypersonic hypersonic ต้องห้าขึ้นค่ะ พิสัยไกลยิงถึง สามร้อย กิโลเมตร หรือ หนึ่งร้อยแปดสิบหก ไมล์ มีความสามารถในการทำลายล้างสูง สามารถยิงได้ทั้งแพลตฟอร์มบนดิน หรือแพลตฟอร์มเคลื่อนที่คือติดรถได้ด้วย มีน้ำหนักนะคะเอ่อน้ำหนัก สามพันสี่ร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ใช้เชื้อเพลิงแข็งนะคะ กระสุนปืนเนี่ยกระสุนเนี่ยผ่านเส้นศูนย์กลาง หกร้อยสิบหก มิลลิเมตร ยาว แปดจุดแปด เมตร ติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์ได้ คือวันไหนติดหัวรบนิวเคลียร์จะมีน้ำหนัก ห้าร้อย กิโลกรัม เลขาธิการฮิซบุลเลาะห์ออกมาให้สัมภาษณ์ แถลงเลย ให้คำมั่นว่าจะโจมตีอิสราเอลต่อไป และฟันเปรี้ยง ว่าสหรัฐและอิสราเอลจะต้องพ่ายแพ้ในที่สุด ฮิซบุลเลาะห์จะยังคงสู้ไปจนกว่าอิสราเอลจะยุติสงครามในฉนวนกาซาและการรุกรานเลบานอน คำพูดคำปราศัยคำแถลงนี้ตรงกันกับของอิหร่าน เปรียบอิหร่าน ประธานาธิบดีมาซูสเปเซสคิยอน เพิ่งพูดเมื่อวันสองวันนี้เองบอกว่าจะเลิกจะหยุดโจมตีอิสราเอลต่อเมื่ออิสราเอลหยุดศึกล้างเผ่าพันธุ์ในกาซาและหยุดรุกรานเพื่อนบ้านอาหรับทั้งปวง แม่พูดในเรื่องที่อิสราเอลทำไม่ได้ มันก็แปลว่ายังไงก็ลุยนะคะ สรุปแล้วสหรัฐจะได้ใครเป็นประธานาธิบดีศึกในตะวันออกกลางก็ยังคงเดินหน้าต่อไป ทรัมป์มาอิสราเอลยิ่งดีใจใหญ่เลย และเร่งโจมตีทั้งในกาซาและเลบานอน เก็บแต้มสังหารพลเรือน ไม่กลัวใครทั้งนั้นเลยตอนนี้ เนทันยาฮูกลบกระแสรัฐประหารได้ ทรัมป์มาอีก ลุยหนักเลย สังหารพลเรือนทั้งในกาซาและเลบานอน รัวๆทุกวัน แต่ฮิซบุลเลาะห์ส่งสัญญาณแล้วค่ะ ว่าไม่เชื่อว่าทรัมป์จะมายุติศึกในตะวันออกกลางได้จริง และพร้อมจะลุยอิสราเอลและสหรัฐไม่ถอยค่ะ